สวัสดีครับ ผมอ่านเองนะครับ ก็ช่วงนี้ต้องมีข่าวสารมาแจ้งกันนิดนึงนะฮะ ได้ยินเสียงน้อยใจของรถรุ่นหนึ่งครับ ว่าทำไมถึงไม่มีใครสนใจผมเลย เดี๋ยววันนี้อันจะเอามาโปรโมทแล้วก็ present ความน่าใช้ให้กับพี่ๆได้รับชมกัน แล้วก็ได้เลือกซื้อก่อนกลับบ้านช่วงสิ้นปีใหม่นี้นะครับ นั่นคือจะเป็นเจ้า HR-V หนึ่งจุดแปด RS รถปี สองพันสิบแปด คันนี้น้องมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัย ฟรีจัดโอน แล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับประกันหลังการขายเหมือนเดิม และก็มีรถสไลด์ช่วยเหลือให้อีก หนึ่ง ปี ตัวนี้เนี่ยเป็นโฉมก่อนตัว Minor Change ซึ่งถ้าเกิดอย่างปัจจุบันเนี่ยตัว Minor Change มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือฝาท้ายจะเป็นเปิดปิดแบบไฟฟ้า ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยมันเลยได้ยินความน้อยใจของน้องตัวเก่าออกมาเยอะมาก ว่าผมไม่น่าสนใจแล้วหรือ หรือไม่มีใครต้องการผมแล้วใช่ไหม แล้วผมไม่น่าใช้ยังไง งั้นเดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับไฟตัว อาร์ เอส เนี่ยจะให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี นี่นะฮะ แล้วก็รวมถึงตัวพวกแบบผ่ามงผ่าหมากด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าสปอตไลท์เนี่ยก็จะมีการติดตั้งมาให้ แต่ตรงนี้ถ้าเกิดอย่างเรามองในตำแหน่งด้านหน้าเนี่ยมันอาจจะมีตัวช่องแอบนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวกันชนด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็นตัวสีดำเงา พร้อมกับกระจังหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบรมดำ แต่โลโก้ยังไม่ได้เป็นตัวอะคริลิกนะครับ ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้ก็เปลี่ยนเป็นตัวพวกแบบเฮดแดงอะไรอย่างแบบนี้ราคาก็อาจจะไม่กี่บาท เอาเฉพาะตรงรุ่นของตัว HR-V นะครับ ส่วนรถคันนี้เนี่ยจะเป็นสีแดง ถ้าเกิดอย่างตัว อาร์ เอส เนี่ยมันจะใส่มาเป็นแบบสีแดงแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวสีเสน่ห์และก็เป็นตัวสีเอกลักษณ์นะครับ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เนี่ยตัวนี้อ่านว่าน่าจะคุ้นชินกันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตัวพวกซีวิตเยอะมากนะฮะ เครื่องไส้ในทุกอย่างคือเดิมหมดนะครับ ตรงนี้รถปี สิบแปด เนี่ยเราเนี่ยมีการเช็คในส่วนของตัวของเหลว อย่างเช่นน้ำมันเครื่องมีขาดไหม แบตเตอรี่ถึงเวลาต้องเปลี่ยนใหม่หรือยัง กรองอากาศสภาพในการใช้งานมาก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้อันสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่เราก็ดึงอันนี้ขึ้นมาได้เลยนะฮะ ก้านไว้น้ำมันเครื่อง ตรงนี้เนี่ยคือน้ำมันเครื่องเนี่ยมันมีแต่ที่อันดึงขึ้นมาให้ดูแบบนี้เพราะว่าต้องการจะให้ดูว่าในส่วนของกำลังอัดของเครื่องยนต์มันไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดอุบัติเหตุในส่วนของภายในเครื่องยนต์นะครับตรงนี้เนี่ยดันก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อระบบไฟระบบเบรกทุกอย่างจัดการให้หมดส่วนถ้าเกิดยังเป็นตัวโครงสร้างเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับแล้วก็พวกแบบซุ้มกระโหลกบังโคลนหน้าด้านซ้ายด้านขวามือรอยเม็ดองเม็ดอาร์ซีโคอะไรทุกอย่างแบบนี้ก็คือจะเป็นของเดิมทั้งหมดนะฮะส่วนถ้าเกิดอย่างฉนวนกันความร้อนเนี่ยอันจะให้เห็นในเรื่องตัวตำหนิก็คือจะเป็นทางด้านฝั่งนี้ นะครับตัวนี้มันอาจจะมีการลอกมีการหลุดบ้างอันนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติในกรณีที่เราดูกันในอยู่ตอนนี้อันก็จะให้เห็นถึงในเรื่องตัวสภาพที่มันเป็นจริงที่ตัวรถเนี่ยเป็นอยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับแต่ในเรื่องตัวการ cleaning การ service ทุกอย่างตรงนี้อันทำให้เรียบร้อยหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องเครื่องด้านใต้ท้องหรือตัวรถรอบคันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราดูในลักษณะแบบตามในคลิปเนี่ยแล้วมาดูตัวจริงเนี่ยในจุดใดจุดหนึ่งที่ไม่ได้มีการบอกอันก็กลัวว่าพี่ๆจะรู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่น่าเสียใจตรงนี้อันก็เข้าใจนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างในคลิปนี้อันก็จะแนะนำแล้วก็ให้บริการที่ดีที่สุดเท่าที่สุดความสามารถจะทำให้ได้นะฮะอันนี้คือจะเป็นตัวด้านหน้า ตรงนี้อันก็รับประกันโครงสร้างและก็รับประกันเครื่องเกียร์เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ปีสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่รถอายุหกปีตัวนี้ไม่อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดภายในกันอีกทีหนึ่งคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเดิมสวยเสมอกันเลยนะฮะเก็บรายละเอียดเก็บสีปรับสภาพทุกอย่างหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คิ้วซุ้มล้อเนี่ย จะมีการตกแต่งมาด้วยเป็นสีดำเงาส่วนตัวล้อสำหรับ อาร์ เอส เนี่ยตัวนี้ล้อลายแปลกมากนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่าง Honda เราย้อนกลับไปไม่เคยเห็นล้อลายแบบนี้เลยถูกต้องใช่ไหมครับสำหรับตัวนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด และยางที่ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นตัวปีอันนี้น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเป็นตัวยางใหม่นี่แหละนะครับเพราะว่าดอกมันยังเหลืออีกเยอะทั้งสี่เส้นแล้วก็อย่างตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นดิสแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับคราวนี้ถ้าเกิดอย่างตัวจุดเด่นของ อาร์ เอส เนี่ยเราต้องมาดูในตำแหน่งของกระจกมองข้างมันจะมีไฟเลี้ยวในตัวอย่างเดียวไม่พอมันมีตรงนี้ด้วยครับนั่นคือจะเรียกว่าเป็น Honda Lane Watch นะฮะมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย นะครับหรือว่ากดจากตัวปุ่มไฟเลี้ยวได้เลย ฟิล์มเนี่ยจะมีการติดมาเป็นตัวเบอร์ทึบหมดแล้ว อันนี้คือจะเป็นของเดิมตั้งต้นมาตั้งแต่โรงงาน แล้วก็จะมีตัวคิ้วกันศาสตร์เป็นของตรงรุ่น HR-V ที่เป็นตัวสีดำนะครับ ส่วนมือเปิดเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียม ด้านซ้ายมือและด้านขวามือในตำแหน่งบานหน้า จะมีเป็นตัวปุ่ม Smart Entry แบบนี้ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงฮะ ถ้าเกิดอย่างเราจะดูในส่วนของโครงสร้างเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวอันแกะตรงนี้ให้ดู ยางขอบประตูเนี่ยดูได้หมดเลยนะครับ ทั้งในตำแหน่งตอนหน้าแล้วก็ตัวตำแหน่งตอนหลัง อันนี้ก็จะเป็นตัว marking ที่มันทำมาจากโรงงานนี่ ในลักษณะแบบนี้ ส่วนตัวรอยเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมหมดนะครับ เม็ดกลมคมสวยเห็นเห็นอย่างชัดเจนแล้วก็ไม่มีเม็ดใดบิดเบี้ยวหรือว่าผิดรูปผิดเพี้ยนไปจากตัวเม็ดอื่น เพราะนั้นมันจะแสดงให้เราเห็นถึงในเรื่องของอะไรฮะ ในเรื่องของเครื่องจักรในการที่มันผลิตตัวรถออกมาเนี่ย คือมันเป็นมาจากโรงงาน มันไม่ใช่เป็นในนามของฝีมือมนุษย์นะครับ อันนี้ก็เป็นยางของประตูเดิมๆ แล้วก็จะมีตัวกันกระแทกด้านในตรงนี้ด้วยเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นยางสีดำๆเหมือนกัน ไม่มีแตกนะฮะ ไม่มีซีดแล้วก็ไม่มีกรอบนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดจุดเด่นอีกอย่างสำหรับตัว HR-V เนี่ย นั่นก็คือจะเป็นในลักษณะของตัวมือเปิด ซึ่งมันจะ slope มาเป็นในลักษณะเดียวกับด้านข้างของตัวรถ ซึ่งถ้าเกิดอย่างรุ่นที่เปรียบเทียบกันในปัจจุบันตอนนี้ ก่อนที่จะมีตัว Minor Change นั่นคือตัว ซี เอช อาร์ นะครับ คราวนี้เนี่ยจะลองเปิดให้ดูนะ ถ้าเกิดอย่างใหม่ๆเนี่ยเราอาจจะเกิดความยังไม่คุ้นชิน แต่ถ้าเกิดไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็จะสามารถที่จะใช้ได้แบบไม่ต้องต้องตังหงิดตังหวดใจอะไรแล้วนะครับ อันนี้อันพูดโดยแบบในมุมที่ เหมือนกับแบบคนใกล้ตัวเคยใช้นะ คือเราไปแบบสัมภาษณ์เขาจริงๆ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่เคยออกรุ่นนี้ไปเนี่ย อันก็ได้มีการไปคุยกับเขาจริงๆ รู้สึกยังไงกับรถที่มันมีการทำมือเปิดมาเป็นแบบนี้นะฮะ แต่ว่าใช้งานง่ายไหมก็ถือว่าไม่ได้ลำบากอะไรมากนะครับ เราก็ดึงออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่ง่าย ๆ อย่างนี้ คราวนี้เนี่ยขออนุญาตนั่งให้ดูนะครับ สำหรับผู้ชายเนี่ยตัวใหญ่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนั่งแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง โอ้โห อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะฮะ ถ้าเกิดอย่างศีรษะเนี่ย ศีรษะเนี่ยคือมันเกินจากตัวพนักพิงมา แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเบาะเนี่ยคือมันจะทำ slope ลงไปแบบนี้ นึกภาพออกไหมฮะ ก็คือมันจะเอียงไปด้านหลังแบบนี้ เพราะนั้นอันต้องการให้พนักพิง ศีรษะเนี่ยโดนกับตรงนี้คืออันต้องนั่งออกมาแบบนี้นิดนึง มันก็ถือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่ลำบากมากนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ย อันนี้คืออันยังไม่ได้มีการปรับเบาะ เพราะเมื่อกี้อันมีการเก็บรายละเอียดภายในตัวรถมันจะได้ดูกว้างๆมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดอย่างหนึ่งที่อันรู้สึกได้เลยก็คือจะเป็นความหรูหราในระดับสายตาของชาวบ้านของเราทั่วไปนะ นั่นก็คือมองภายในเนี่ย ถ้าเกิดเป็นตอนคืนเนี่ย feel แม่งแบบ น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย มันมีเป็นซันรูฟด้วยนะฮะ แล้วก็ไฟตัวตอนที่สองนะ จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี มาให้ เนี่ยมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างอันนั่งตรงกลางแบบนี้ แล้วก็มีเพื่อนนั่งอีกสองคนอยู่ในตำแหน่งเนี้ยอันนี้ก็จะพอดีเลยสบายๆนะฮะศีรษะอันก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ นะครับก็คือแบบถามว่าติดไหมไม่ติดหรอกเพราะว่าอย่างด้านหน้าอย่างที่อันได้มีการบอกไปก็คือเบาะเรายังไม่ได้มีการปรับให้มันพอดีกันในเรื่องตัวการนั่งอันนี้ก็คืออาจจะเป็นการสาธิตให้ดูเฉยๆว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ตัวระตัวใหญ่ นะครับหรือว่ารูปร่างไม่ได้ใหญ่มากตรงนี้ก็สามารถที่จะนั่งได้เหมือนกันส่วนถ้าเกิดในเรื่องของตัวแอร์เนี่ยตรงนี้คือมันเย็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอย่างซันรูฟเนี่ยมันจะเป็นตัวรถที่เหมาะสำหรับในช่วงของหน้าหนาวนะแต่ถ้าเกิดอย่างตัวพวกแบบอย่างหน้าลงหน้าร้อนอะไรพวกนี้มันก็อาจจะต้องแบบมีการติดฟงติดฟิล์มกันร้อนนิดนึงอันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของการ support ไปในฤดูกาลหน้านะครับอันนี้ลองมานั่งให้ดูเป็นแบบนี้ แต่ตัวเบาะเนี่ยคือปรับได้นะครับมันปรับเอนได้ อันนี้ก็คือจะเป็นในตำแหน่งตอนที่สอง เพราะว่าถ้าเกิดอย่างรถพวกนี้เราจะเรียกว่าเป็น เอส ยู วี แบบห้าที่นั่งนะครับคราวนี้มาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายเนี่ยโลโก้ทุกอย่างชัดเจนหมดเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างตัวด้านหน้าตรงกระจังอ่ะมันจะไม่ได้มีการแปะตัวโลโก้ อาร์ เอส แบบด้านท้ายแบบนี้นะครับส่วนไฟเบรกเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์เสาอากาศจะเป็นแบบ shark fin ส่วนถ้าเกิดอย่างกันชนด้านล่างก็จะเป็นตัวสีดำเงานะฮะมือเปิดด้านหลังนะครับอันนี้จะเป็นแบบปุ่มกด นี่นะนี่นะฮะเป็นตัวปุ่มกดแบบนี้อันนี้เดี๋ยวแก้ไขให้นะฮะเห็นไหมฮะมันจะเป็นตัวรอยเหมือนแบบรอยฉีกขาดเหมือนยางมันขาดเนี่ยนะฮะแต่ว่ากดเปิดกดปิดได้ตามปกตินะก็เป็นเรื่องธรรมดาของรถมือสองอาจจะเกิดขึ้นได้บ้างแต่ส่วนของไฟส่องป้ายทะเบียนอันนี้ก็จะเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี อันนี้แค่แค่แค่ตัวปุ่มกดในนี้นิดเดียวเพราะว่ายังไงลูกค้ามาเห็นตัวจริงเนี่ยยังไงก็ต้องติในเรื่องตรงนี้อยู่แล้วอันนี้อันเชื่อได้เลยคราวนี้เดี๋ยวมาดูตอนหลังกันบ้างครับถ้าเกิดอย่างตอนหลังเนี่ย เราจะเห็นในส่วนของตัวเบาะจะแบ่งออกมาสองแบบนั่นก็คือจะเป็นหกสิบต่อสี่สิบแต่จะไม่มีพนักพิงศีรษะเนี่ยก็คือจะเป็นตัวสามตำแหน่งด้วยกันนะฮะโซกด้านในเนี่ยนะครับพวกนี้รอยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดนงน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะ feel good เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ อันว่าน่าใช้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ชายก็ดีหรือว่าผู้หญิงก็ได้นะอันว่าเหมาะนะคราวนี้ถ้าเกิดอย่างใต้ใต้ด้านล่างตรงนี้มีอะไรบ้างนี่เดี๋ยวอันจะเปิดให้ดูอันนี้จะเป็นตัวแผ่นกันลองถ้าเกิดตรงรุ่นเนี่ยคือมันจะเป็นแบบนี้มันจะมีช่องตรงนี้มาให้ด้วยแต่ถ้าเกิดอย่างของไม่ตรงรุ่นเนี่ยคือมันจะไม่มีตรงนี้นะครับของ เอช อาร์ วี นะอันนี้เราก็สามารถที่จะดูเปรียบเทียบได้ ด้านใต้อันนี้ก็จะเจอกับเครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็จะเป็นตัวยางอะไหล่สำรอง ตัวนี้จะเป็นล้อกระทะแบบธรรมดา ก็น่าเสียดายนะ ถ้าเกิดเป็นพวกล้อมงล้อแม็กเหมือนกับพวกแบบ ตัวของแอคคงแอคคอร์ดอะไรเงี้ยก็น่าจะเฟี้ยวกว่านี้เยอะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สมราคานะครับ มันก็อาจจะไม่ได้แบบแพงอะไรมากมาย แต่ก็เป็นรถที่หรูและก็ดูดีในระดับที่สำหรับปัจจุบันตอนนี้ชาวบ้านทั่วไปสามารถจับต้องได้ เดี๋ยวตามมันเข้าไปดูภายในกันต่อครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ มาครับตามมันเข้ามาดูภายในกันบ้างนะฮะ มันอาจจะมืดไปนิดนึงนะ เพราะว่าส่วนของเพดานเนี่ย มันจะเป็นใน โทนของสีดำหมดเลย ถ้าเกิดอย่างภายในด้วยนะครับ ก็คอนโซลหน้าเนี่ยจะมีแอร์แบ็กมาให้ สังเกตดูนะ การทำช่องแอร์ของ HR-V เนี่ยแปลกมากนะครับ จะเอามาอยู่ในตำแหน่งฝั่งคนนั่งข้างคนขับเนี่ยสามช่องเลย อันว่าถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดมันโดนตรงนี้แบบเต็มๆมันน่าจะหนาวมากนะครับ แล้วก็จะมีเก๊ะเก็บของด้านหน้า นี่ก็จะเป็นตัวสมุดเครื่องมือนะฮะ book service ไม่มีนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างจอ touch screen ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นของเดิมติดกับตัวรถมา ซึ่งจะสามารถเล่นอะไรได้บ้างก็คือจะเป็นตัวบลูทูธนะครับ เป็นตัวบลูทูธแล้วก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรอย่างพวกนี้ ปกติทั่วไป ส่วน Phone Link เนี่ย อันนี้ต้องใช้เป็นตัวสายพวกแบบ ยู เอส บี หรือ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้อ่านให้ดูตัวกล้องมองหลังก่อน นี่นะฮะ อันนี้คือจะเป็นตัวกล้องมองหลังสามารถปรับได้สามมุมมอง นี่นะครับ มันอาจจะเป็นฝ้าขึ้นนิดนึงเดี๋ยวนี้อ่านจัดการให้นะ เพราะว่าเผื่อลูกค้าอาจจะแบบ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงนะฮะสำหรับคนอาจจะเป็นบางท่านอาจจะใส่แว่นอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้จัดการให้นะครับ ส่วนเส้น guideline เนี่ยไม่ได้มีการเลี้ยวตามพวงมาลัยนี่นะ อันนี้การเลี้ยวให้ดูนะครับ อันนี้คือตัวกล้องมองหลังนะในในใน step แรก ส่วนถ้าเกิดอีกตัวก็คือจะเป็น lane watch อันเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ก็คือจะติดในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือ lane watch มันจะทำงานสองแบบก็คือเปิดไฟเลี้ยวซ้าย อันนี้ในหนึ่งกรณีสองถ้าเกิดเราขับไปแบบนี้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ D เนี่ย เราจะกดดู lane watch เลยได้ไหม สามารถกดดูได้ ก็คือมันจะเป็นตัวปุ่มที่อยู่ตรงก้านปัดไฟเลี้ยวนะฮะ สามารถกดเปิดกดปิดได้เนี่ยนะ อ่า นี่นี่นี่ lane watch นะครับ ก็ถือว่าวิสัยทัศน์ในการมองเนี่ย สำหรับการที่จะหักมุมในการเลี้ยวซ้าย แล้วมันจะกันระหว่างรถที่จะมาชนเนี่ย หรือว่ารถที่มาด้วยความเร็วสูงเนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยที่ดีนะ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยลองไปเช็คดูรายละเอียดได้นะฮะ บางคนเนี่ยติด lane watch เนี่ยมาก บางตัวไม่มี Lane Watch ไม่ซื้อเลย อย่างพวกปัจจุบัน Accord จี สิบเอ็ด อะ ถ้าเกิดอย่างบางตัวไม่มี Lane Watch เนี่ยเขาไม่เอาเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของจอ touch screen แล้วก็ระบบปรับอากาศเนี่ย อันนี้จะให้มาเป็นแบบดิจิตอล ก็คือปรับร้อนปรับเย็นได้ แต่บ้านเรามันไม่มีร้อนอยู่แล้วนะฮะ มันมีแค่แบบอุ่นๆหนาวๆนิดนึง แค่นั้นเอง แล้วก็พวกแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าตัวชุด Power Outlet เนี่ยจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้หมด เอามาแอบไว้อยู่ตรงใต้คอนโซลกลางนะครับ แล้วก็สำหรับตัวเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ auto brake hold พวกนี้มีมาให้ แต่มันก็ยกระดับขึ้นมาเนี่ยให้มันพอดีกับตัวการขับพอดีเลยนะสำหรับอันว่านะ เพราะว่าอย่างตรงนี้ก็ถือว่าแบบมันไม่ได้ต่ำจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้สูงจนเกินไปอยู่ในตำแหน่งที่กำลังพอดี แต่ด้วยในเรื่องของพื้นที่ที่มันมีจำกัดเนี่ย มันก็อาจจะดูแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันรกหรือว่ามันเยอะสักนิดหนึ่งคือมันเป็นออปชั่น อาร์ เอส นะตรงนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction นะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นตัว Paddle Shift ถ้าเกิดอย่างรองจาก อาร์ เอส เนี่ยถามว่ามี Paddle Shift ไหมมี แต่จะเป็นอีกสีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดอย่างตัว อาร์ เอส เนี่ย Paddle Shift จะเป็นตัวสีดำเงานะครับ แล้วก็จะมีพวกแบบ Cruise Control นะฮะ แล้วก็ตัวพวงมาลัย multi เพิ่มเสียงลดเสียงกดรับกดวางอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า พับมองข้างอะไรพวกนี้คือปรับไฟฟ้าหมดนะฮะ ส่วนที่บังแดดเนี่ยมีกระจกแต่งหน้าให้แล้วก็ไฟออโต้นะครับ ทั้งในตำแหน่งฝั่งคนขับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูตำแหน่งฝั่งคนนั่งข้างคนขับมีหรือเปล่า อ่า มีเหมือนกัน อันนี้ก็คือใช้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เนี่ยกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ กดเปิดกดปิดได้ คราวนี้ตัวนี้ฮะซันรูฟแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดตัวแบบนี้ก่อน ก็คือจะเป็นตัวม่าน ถ้าเกิดอย่างสมมุติหลายคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันเปิดเป็นกระจกหลังคาแก้วแบบนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ มันจะมีตัวม่านแบบนี้ให้ก่อนด้วย หูไม่งั้นหน้าร้อนร้อนตายเลยนะฮะ บอกตามตรงเลย คราวนี้ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราเราเราเปิดตัวซันรูฟเนี่ย มันเป็นแบบหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดเปิดซันรูฟเลยก็ได้เหมือนกัน ก็คือตัวม่านเนี่ยมันจะพับลงไปอย่างแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะลองเปิดอีกบานหนึ่ง ถ้าเกิดเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ ซันรูฟคือมันจะตันแค่นี้ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวม่านเนี่ยมันเข้าไปได้อีกข้างใน ก็คือจะให้เห็นในส่วนของตำแหน่งสองบานแบบนี้เลย เนี่ยพอเวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยสวีทกับแฟนโอ้โหแบบเสียวเลยนะฮะ มันค่อนข้างที่จะเป็นแบบ feel ที่ feel good อะนะฮะ เป็นอีก feel หนึ่งที่ดีสำหรับในการใช้ยานพาหนะอ่านว่านะ แต่ถ้าเกิดอย่างเราแบบจะปิดเป็นตัวกระจกอย่างเดียว แล้วก็เปิดตัวม่านแบบที่อ่านเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ แบบนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีอีกอีกแบบก็คือตัวชิดลม หรือหรือหรือเราจะปิดแบบนี้ไปเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเปิดแบบที่มันมีชิดลมเนี่ยอันนี้คือมันจะเปิดไม่ได้นะครับทุกอย่างก็สามารถ control ได้จากด้านบนตรงนี้ทั้งหมดนะฮะอันนี้เราก็สามารถมาลองเล่นดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งส่วนเบาะฝั่งอันเนี่ยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบหกทิศทางนะฮะสำหรับฝั่งที่อันนั่งอย่างเดียวนะก็คือจะเป็นตัวฝั่งคนขับนะครับส่วนในเรื่องตัวรายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราเทียบกับปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay หรือจอทัชสกรีนขนาดใหม่พวกนี้คือมันจะมีตัวรองรับอยู่แล้วสมมุติอันซื้อตัวรุ่นนี้อันอยากได้อ่า appetizer แบบนั้นอันก็ต้องเอาตัวจอเนี่ยไปเปลี่ยนพวกแบบใส่จอ Android Android อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนภายในของ HR-V หนึ่งจุดแปด ตัว RS เดี๋ยวอันไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้อีกทีหนึ่งตามมันมาได้เลยไปตอนนี้ครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย โอเคเรียบร้อยกันไปอีกคันหนึ่งแล้วนะฮะก็เอาความน่าน้อยใจของน้องมาแนะนำให้ดูกันในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจเป็นพวกแบบรถในคลาส เอส ยู วี ผ่อนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยอันก็จะมีตัว HR-V หนึ่งจุดแปด RS ตัวนี้แนะนำชอบถูกใจนะฮะหรือว่าอยากให้อันทำตรงไหนเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับคราวนี้ในเรื่องตัวราคาเนี่ยตัวนี้จะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเป็นตัวรถปี สิบแปด ไมล์ประมาณแสนต้นๆถ้าเกิดยังเลนหกปีเอาแบบฟรีดาวก็ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทส่วนถ้าเกิดอย่างดอกเบี้ยเนี่ยอันคิดมาให้แบบโดยรายละเอียดกะแบบคร่าวๆจะอยู่ประมาณห้าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามีพี่ท่านหนึ่งเครดิตดีแล้วก็มาจัดไฟแนนซ์กับตัวนี้อันนี้คือ rate แบบไม่ดาวเลยนะฮะแต่รู้ว่าตัวเองเครดิตดีมันก็จะเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก สองจุดแปดเก้า ตรงนี้สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับว่าต้องการจะฟรีดาวหรือว่าต้องการจะดาวด้วยแต่ถ้าเกิดอย่างรายได้รายได้ที่ต้องซื้อคนเดียวกับรถที่ผ่อน rate หมื่นสองพัน เนี่ยสิบสอง หนึ่ง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมนะฮะแล้วก็ตัวนี้อาจมีโปรให้นะครับฟรีประกันฟรีจัดโอนจัดส่งฟรีแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีสามารถมาทดลอง test drive รถตัวจริงที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ